สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกผีเสื้อราตรีมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นนะคะ เบอร์สองค่ะจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละยี่สิบแปดเซนติเมตรค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดทั้งสองด้านให้เป็นปากฉลามอย่างนี้นะคะ แล้วก็รวบนะคะทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ จากปลายริบบิ้นถึงตรงรอยที่แม่เหมียวพับก็คือเก้าเซนติเมตรครึ่งค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐานค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ เส้นต่อมาเราจับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ เนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่สองลงไปค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางนะคะ ของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราพับลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นมาด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดผ่านนะคะ เส้นที่หนึ่งมา ปลายริบบิ้นมาออกทางขวาค่ะ พลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านนะคะ นี่นะคะ เส้นนี้นะคะ เส้นที่เราจะทำ จับเส้นริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ สอดปลายริบบิ้นลงไปที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาให้กระชับค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับเส้นริบบิ้นพับกลับลงมานะคะ ด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางขวามือค่ะ แล้วก็สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อไปเส้นที่เราจะทำก็คือเส้นสีเหลืองนะคะ จับเส้นริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ หลังจากนั้นสอดลงไปนะคะที่ฐาน ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นสีเหลือง เอาเส้นสีโอรสหลบมาค่ะ เราก็จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงไปนะคะ ทางด้านหลังของเส้นปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ กลับมาทางขวาค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงเส้นสีโอรสค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะได้ลักษณะแบบนี้ เส้นต่อมาเส้นสีโอรสค่ะ เอาเส้นสีขาวหลบมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้มาทางซ้ายนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ กลับมาทางขวา หลังจากนั้นม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ตรงใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำก็คือเส้นสีขาวนะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้มาทางซ้ายนะคะ แล้วเราก็จับปลายริบบิ้นกลับมาทางขวา เราม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ แล้วก็สอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ ตรงใต้ล่างเส้นสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมานะคะ ทางด้านหลังของเส้นปลายริบบิ้นชี้มาทางซ้าย จับปลายริบบิ้นกลับมาทางขวาค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบนะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีชมพูค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างเราสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดมานะคะ ทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ดอกผีเสื้อราตรีของแม่เหมียวนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ